โอ้โห มีแต่สวยๆจังเลยนะคะเนี่ย ที่จังหวัดชัยนาทค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาเดินดูบอนสีที่จังหวัดชัยนาทนะคะ สวยงดงามนะคะ อลังการมากนะคะ มีราคาตั้งแต่น้อยๆไปถึงราคาสูงๆเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ถ้ามีเวลาว่างมาที่จังหวัดชัยนาทกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมตลาดกันเลยค่ะ
ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันเสาร์นะคะว่างๆนะคะ พี่ชายเรากับหลานสาวก็ได้เดินไปเที่ยวนะคะ ตลาดศาลากลางจังหวัดชัยนาทนะคะ ที่นี่นะคะเขามีบอนสีสวยๆนะคะ ราคาก็มีทั้งราคาที่เบาๆและราคาแรงๆนะคะ แต่สวยมากๆเลยนะคะ ก็มีชาวบ้านนะคะ เอาบอนสีมา ขายมากมายและต้นไม้อื่นๆด้วยค่ะ ราคานะคะจับต้องได้ด้วยนะคะก็ราคามีตั้งแต่ 100 ถึงเป็นหลายๆหมื่นนะคะ ถ้าเพื่อนๆว่างๆมาแถวจังหวัดชัยนาทนะคะ วันเสาร์นะคะ แต่เช้าเลยค่ะ ก็จะมีตลาดอย่างเงี้ยค่ะ มีทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็จะมีบอนสีสวยๆด้วยละค่ะ เราจำเป็นต้องพากนะคะ เพราะว่าเสียงดังมากๆเลยที่ตลาดนะคะ ฝากกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เป่งด้วยนะคะ แล้วก็เราไปเจอกันที่นั่นนะคะ เราจะมีบอนสีมาแบ่งปันค่ะ ราคาย่อมเยาก็มีนะคะ ตรงด้านนี้นะคะเป็นเสน่ห์จันขาวนะคะ ช่วงนี้นะคะเสน่ห์จันขาวมาค่อนข้างแรงนะคะ ต้นหนึ่งเนี่ยเป็นพันๆเลยนะคะ ต้นขนาดนี้นะคะ ประมาณ 1,400 1,500 เลยล่ะค่ะเพื่อนๆ ถ้าต้นกอใหญ่ๆเนี่ยเป็นถึงหลายหมื่นนะคะ อย่างเช่น บอนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ราคาสูงอยู่นะคะ เพื่อนๆถ้าชอบแบบไหนก็ลองไปหามา ปลูกกันดูนะคะ เห็นไหมคะที่นี่ตลาดชัยนาทนะคะ ก็มีต้นไม้หลากหลายมากเลยล่ะค่ะ สำหรับช่วงนี้แล้วนะคะ ก็เป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับชาวไร่ชาวสวนนะคะ หันมาปลูกต้นไม้กันเยอะขึ้นมีรายได้พิเศษค่ะ ก็เนี่ยนะคะ เขาก็มาปลูกกันอย่างเงี้ย เอามาขายกันแบบนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเพื่อนๆผ่านมาทางจังหวัดชัยนาทนะคะ มาเลยค่ะ เข้ามานะคะ วันเสาร์ค่ะ มีต้นไม้หลากหลายมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจแบบไหนนะคะ โอ้ ถ้าเกิดยังไม่มีนะคะ ก็ มาที่นี่ได้เลยนะคะ หลากหลายมาก และแถมบอนสีนะคะ ก็มีแต่สวยๆค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูนะคะ ส่วนต้นที่เห็นนี้นะคะ แม่ค้าบอกว่าสบายนางพิมพ์นะคะ เราดูๆแล้วก็คล้ายๆกับ หนุมานเข้าเฝ้านะคะ แต่แม่ค้ายืนยันนะคะ อันนี้คือสบายนางพิมพ์นะคะ เขาจะต่างกับของเรานะคะ อันนี้เขาจะใบปลายเขาจะแหลมนะคะ ส่วนที่เรามีนะคะ ปลายเขาจะไม่แหลมนะคะ ใบเขาก็จะบางกว่านี้หน่อยนะคะ อันนี้นะคะคือสบายนางพิมพ์นะคะเพื่อนๆ ส่วนราคาต้นเล็กนะคะของสบายนางพิมพ์นะคะ เราเห็นเขาขายประมาณ 200 บาทนะคะ ถ้าต้นใหญ่ขึ้นก็จะแพงขึ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีก็นะคะ ลองทำเอามาขายดูนะคะ ถ้าเกิดใครมีแล้วเนี่ยที่ซื้อฟาร์มคุณแม่เปล่งไปนะคะ ก็เพาะพันธุ์ไว้ค่ะ เราเพาะพันธุ์ด้วยความรักต่อไปในอนาคตเราก็อาจจะได้ขายเขานะคะ เหมือนกับเราเลี้ยงเขาดีแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมาเลี้ยงเราเองนะคะ ก็เห็นไหมคะ เขาก็จะมีเยอะแยะไปหมดเลย ทั้งมีไก่ฝรั่งนะคะ ไก่ฝรั่งต้นแบบนี้ก็ประมาณ 300-400 500 ขึ้นไปนะคะ ถ้าต้นใหญ่ๆก็ 500 นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูฝั่งตรงที่มีบอนสีเยอะๆกันค่ะ
Luck is raining on me. Go and follow
ด้านนี้นะคะก็จะมีหลายๆอย่างเลย จะมีราคาที่ราคาค่อนข้างสูงนะคะ เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย จะมี หนุมานเข้าเฝ้า แล้วก็จะมีนารายณ์เรืองภพอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็พันธุ์อื่นๆที่เราไม่รู้จักเยอะแยะเลยนะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็มาหาดูนะคะ เผื่อว่าเราจะได้มีหลายๆพันธุ์ไปไว้ที่สวนเราค่ะ
It's you, yeah, boy, the one who showed me now and
อย่าลืมนะคะเพื่อนๆกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook ไว้นะคะ แล้วเราก็จะมีบอนสีราคาสวยๆมาฝากกันอยู่เรื่อยๆนะคะตอนนี้อาจจะยังไม่เยอะนะคะ ก็ค่อยๆติดตามกันไปนะคะ
All day, as long as you're in my
เห็นไหมคะ อันนี้หนุมานเข้าเฝ้านะคะ เหมือนกับสบายนางพิมพ์นะคะ ก็ต้องสังเกตตรง ต้นเขานะคะ ตรงเขาเรียกอะไรอะตรงไอ้เนี้ยค่ะ ตรงก้านเขานะคะ ว่าเขาเป็นยังไงนะคะ ด้านนี้นะคะก็มีหงเหินนะคะ หลายๆพันนะคะเพื่อนๆ ลองมาชมกันค่ะ ที่จังหวัดชัยนาทค่ะ เยอะแยะมากมายสวยๆทั้งนั้นค่ะเพื่อนๆค่ะ
No way to define what we feel inside.
พูดถึงนะคะ ใครบอกว่าราคาบอนสีนะคะ ลดลงไม่จริงเลยค่ะ ที่ตลาดนี้นะคะ ก็ถ้าต้นเป็นต้นโบราณนะคะ ราคาก็ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครผ่านมาที่จังหวัดชัยนาทนะคะ มีทั้งบอนเก่าบอนใหม่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ แวะมาค่ะจังหวัดชัยนาทนะคะ เข้ามาตรงสายเอเชียนะคะ พอมาถึงตรงทางแยกนะคะ เลี้ยวเข้าไปทางชัยนาทนะคะ ไม่ไกลเลยค่ะ เข้าไปในตัวจังหวัดนะคะ มีบอนสีสวยๆนะคะ แม่ค้าใจดีนะคะ ทุกคนที่นี่น่ารักมากๆเลยนะคะ ราคาก็ต่อรองกันได้ค่ะ เพื่อนๆท่านใดผ่านมาอย่าลืมแวะนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แม่เปล่งฟาร์มคุณแม่เปล่งก็พามาชมแค่นี้นะคะ แต่จริงๆอ่ะเยอะมากๆเลยนะคะเนี่ย นะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ ทั้งใน Facebook แล้วก็ทาง YouTube ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่กับคลิปดีๆที่ฟาร์มคุณแม่เปล่งตั้งใจนำเสนอค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการปลูกบอนสีนะคะ แล้วก็รักบอนสีรักการปลูกต้นไม้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ